คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวยสวัสดี FC พี่น้องทุกท่านครับผม วันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องนะครับมาขอโชคตัวเลขแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับในงวดประจำวันจันทร์ ที่ 13 มีนาคม พ.ศ. 2566 นะครับกับเลขธูปบารมีนะครับหลวงพ่อรวยพันล้านนะครับที่แอดมินได้บูชามาจากวัดตะโกนะครับอำเภอภาชีจังหวัดอยุธยานะครับก็ได้มี FC พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิปนะครับอยากชมเลขธูปบารมีหลวงพ่อรวยพันล้านนะครับแอดมินก็จะมาจุดขอโชคนะครับให้ FC พี่น้องได้ลุ้นไปด้วยกันรอลุ้นไปด้วยกันนะครับผม ครับผมก็จุดแล้วนะครับสำหรับเลขธูปนะครับบารมีหลวงพ่อรวยพันล้านนะครับ ก่อนอื่นนะครับแอดมินก็จะขอเอ่ยคาถานะครับเป็นคาถาขอโชคนะครับเป็นคาถา ขอหวยนะครับเป็นคาถาพระคาดานะครับสำหรับ FC พี่น้องที่สนใจคาถาพระคาดานะครับก็จดไว้แคปไว้นะครับเผื่อมีธูปนะครับอยากจะจุดเสี่ยงโชคในวันพระนะครับยิ่งจะดีนะครับก็มีนะโม3จบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอินทยสังเทวยสังพรหมยสังมหาพรหมยสังอิสียสังมหาอิสียสังมุนียสังมหามุนียสังจักรวติยสังมหาจักรวติยสังพุทธยสังปเจกพุทธยสังอรหันตยสังสัพพสิทธิวิชาจรณยสังสัพพโลกาจริยายนะสังเอเตนะยะเสนะเอเตนะสัจวาเจนะมะมะสุวติโหนตุไมหังนะโมพุทธัสสะ นะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะเสยยะทีทางหุรูหุรูสวาหายะ สาธุสาธุสาธุขอบุญบารมีหลวงพ่อรวยพลานถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงขอจงบันดลบันดาลเลขธูปที่จุดในขณะนี้ออกมาตรงตามแนวทางหวยลาวพัฒนาในงวดประจำวันจันทร์ที่ 13 มีนาคม พ.ศ. 2566 ให้ FC พี่น้องที่เข้ามารับชมมีโชคมีชัยกับเลขธูปบารมีหลวงพ่อรวยพันล้านทุกท่านทุกคนด้วยเทอญสาธุ ครับผมเลขธูปบารมีหลวงพ่อรวยพันล้านก็สุดเรียบร้อยแล้วนะครับ แอดมินก็จะของดใช้เสียงนะครับให้ FC พี่น้องได้ลุ้นเลขธูปบารมีหลวงพ่อรวยพันล้านไปด้วยกันนะครับลุ้นๆไปด้วยกันครับผม ครับผมก็สุดแล้วนะครับสำหรับเลขธูปบารมีหลวงพ่อรวยพันล้านนะครับก็ขอบุญบารมีหลวงพ่อรวยพันล้านถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง ขอจงบันดลบันดาลเลขธูปที่ออกในขณะนี้ออกมาตรงตามแนวทางหวยลาวพัฒนาในงวดประจำวันจันทร์ที่ 13 มีนาคม พ.ศ. 2566 ให้ FC พี่น้องที่เข้ามารับชมมีโชคมีชัยกับเลขธูปบารมีหลวงพ่อรวยพันล้านทุกท่านทุกคนด้วยเทอญสาธุ ครับผมเลขธูปบารมีหลวงพ่อรวยพันล้านก็สุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ FC พี่น้องเห็นเป็นตัวไหนนะครับก็คอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆได้นะครับความเห็นก็อาจจะแตกต่างกันออกไปนะครับเผื่อเพื่อนๆมีโชคด้วยนะครับสำหรับแอดมินเห็นนะครับก็จะคอมเมนต์ไว้ท้ายคลิปนะครับก็เข้าไปรับชมได้นะครับเผื่อความเห็นตรงกันนะครับเผื่อมีโชคด้วยกันนะครับ สำหรับวันนี้ถ้า FC พี่น้องที่ชื่นชอบแนวทางนะครับหวยลาวพัฒนาเลขธูปบารมีหลวงพ่อรวยพันล้านนะครับก่อนออกไปก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดไลค์แอดมินด้วยนะครับสำหรับ FC พี่น้องนะครับที่เข้ามาใหม่นะครับถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ แจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปที่แอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับมานำเสนอสำหรับวันนี้แอดมินคิมนำโชคพารวยขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านครับผมสวัสดีครับ